สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ ต้องเรียกว่ากราฟของเซ็ตนะครับไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เพราะว่า นอกจากหลุดนะครับตัวเส้น 50 สัปดาห์มาแล้วนะครับ ก็ยังหลุดเส้น 200 สัปดาห์มาได้อีกนะฮะ เอาจริงๆคือ ทุกครั้งที่หลุดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ เด้งลงค่อนข้างลึกนะครับ ลองมา ไล่ดูกันไปเนาะก็เป็นเหตุการณ์ที่ นานๆนะครับ นานๆจะ เกิดขึ้น สักทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็รอบที่หลุดนะครับ ก็รอบแรกก็จะเป็นตอน จริงๆก็คือก่อนวิกฤตนั่นแหละนะครับ3940 ก็คือหลุดแล้วก็ยาวยาวไปเลยนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับ หลุดแล้วก็ลงลึกนะครับ ก็คือช่วงซัพพลายนะครับ แล้วก็มีช่วง <coughs> ก่อน เรียกไง ปีนี้จะเป็นปีที่ มีน้ำท่วมนะครับ มีน้ำท่วมแล้วก็ รัฐประหารเฟดก็จะลดเงินอีกอะไรอีกนะครับ <coughs> จำได้ว่า คนกลัววิกฤตกันเยอะมากนะครับ สภาพก็คล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ตัวน้ำมันนะที่ขึ้นไป 70 กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ ดันให้กลุ่มปตท.วิ่งแบบกระจุยกระจายเลยนะฮะ <coughs> เลยกลายเป็นว่าแต่ถ้าใครจำได้นะครับช็อตเนี้ย จะเป็นช็อตที่เซ็ตนะครับเซ็ตวิ่งค่อนข้างแรง แต่ว่าหุ้นตัวอื่นมันไม่ได้วิ่งตามเลยนะครับ ก็วิ่งแต่หุ้นใหญ่นะทีนี้พอกลุ่มพี่ปอหุ้นใหญ่หมดแรงนะครับ ก็ลงกันทั้งบางกะปินะครับ <coughs> ซึมๆมาเพราะว่ามาเจอเรื่องของ สงครามการค้านะครับ แล้วก็ พอสงครามการค้ามาก็มาเจอเรื่องของจีนนะครับ จีนก็ ต้องเรียกว่าลงมาโหดนะลงมาโหดก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะ หลังจากที่ตัดมาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เด้งแบบนี้ไหมลงต่อนิดหน่อยแล้วเด้งเลยนะครับ หรือว่า ลงแบบ ลงลึกไปเลยนะฮะ <coughs> และยิ่งช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ ใช้คำว่า หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ หัวเลี้ยวหัวต่อคือ เราไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ <coughs> ค่อนข้างน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเทียบกันนะครับ มันก็จะมี ถ้าเราไปดูอย่างตัว ราคาน้ำมันนะคะน้ำมันมันก็เริ่มทำจุดพีค ไม่ได้บอกว่าลงนะใช้คำว่า ทำจุดพีคนะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้ามันทำจุดพีคได้อะไรได้มันก็ แรงกดดันนะครับเรื่องเงินเฟ้อมันก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็ การที่แบบโอ้จะต้องไป กดดอกเบี้ยเยอะแยะอะไรเงี้ยแรงกดดันตรงนี้นะครับมันก็จะ น้อยลงไปด้วยนะครับอาจจะกลายเป็นว่า จากที่ขึ้น 0.75 2 ครั้งนะครับก็อาจจะกลายเป็น ขึ้นแหละนะครับแต่ว่าขึ้นไม่มากอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> จุดที่บอกอีกอันหนึ่งที่ว่าเฮ้ย ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับก็คือเรื่องของ นะครับตัว ราคานะครับราคาของ commodity นะครับ เข้าไปยังไงก็เว็บ Seeking Alpha อยู่ตรง ETF นะครับแล้วก็ ETF for Commodity นะครับเขาสรุปมาใช้ได้เลยนะครับ คือถ้าดูในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นภาพแบบ ตัว สินค้าเกษตรนะครับหรือว่าตัว โลหะที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับเริ่มลงมาก่อนหน้าแล้วนะครับ โอเคเพราะนั้นแปลว่า ในอีกไตรมาส 3ไตรมาส 4แรงกดดันตรงนี้นะครับก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับมาดูเรื่อยๆนะครับว่า โอเคกลุ่ม commodity เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับทั้ง ตัวที่เป็น energy นะ energy เริ่มลงและ industrial นะครับสินค้าเกษตร เป็นยังไงหรือว่าอันนี้เป็นกระจายหลายๆกลุ่มนะครับ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับคือถ้าเกิด มัน เริ่มเป็นขาลงเมื่อไหร่นะครับโอเคก็มีแนวโน้มนะครับที่จะ เงินเฟ้อนะครับก็จะ ลงไปได้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ที่เขากังวลกันเยอะกว่านะครับกลายเป็น ตัว วิกฤตเศรษฐกิจซะมากกว่านะครับ โอเค เขาก็เลยแบบดันหุ้นลงมานะครับโอเคนี่ก็จะเป็น ภาพว่า เป็นไซเคิลทางเศรษฐกิจที่ใช้เวลาเท่าไหร่เองนะครับ2 3 เอ้ย6 3 6 4 6 5นะครับ ก็รอบนี้เป็นไซเคิลที่สั้นมากนะก็คือ3ปี 3 ปี 3 ปีก็จะเข้าวิกฤตอีกรอบนึงแหละนะครับ เร็วนะครับ 6 4 6 5นะครับคงวิกฤตสัก ปลายปีนะครับก็3ปีจบรอบนะครับ ซึ่งถ้ามันจังหวะที่มันวิกฤตเนี่ยนะครับ หุ้นที่ค่อนข้างแกร่งนะครับในช่วงวิกฤตเลยก็คือจะเป็น หุ้นกลุ่ม พลังงานนะครับ หรือว่ากลุ่ม Health นั่นเอง เห็นว่า ช่วงที่เซ็ตมันกังวลกันเนี่ยนะครับ กลุ่ม Health นี่คือแข็งแกร่งมากนะครับ ตัวดัชนีของ Health นี่คือ วิ่งแบบกระจุยกระจายเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับก็คือ โควิดนะครับ รอบนี้ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า การที่มันเยอะ มันโอเคจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูในเรื่องของ stat กันเนาะนะครับ แต่ก็บังเอิญมีคนทำมาพอดีกันนะฮะ รอบนี้นะตัวขับเคลื่อนเลยก็คือจะเป็นตัว โควิดนะครับ ก็คือ ทีนี้เรามาดูของแอฟริกาใต้นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นประเทศที่ต้องเรียกว่า โดนทุกสายพันธุ์ดีกว่านะครับ <coughs> ตั้งแต่อู่ฮั่นนะครับ อู่ฮั่นมาเดลต้าเลยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า มาดูในแง่ของการ รักษาพยาบาลนะครับ อู่ฮั่นนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาเจอ เดลต้านะฮะ มาเจอเดลต้าแล้วก็ อันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> รอบนี้เป็นโอไมครอนนะครับ รอบนี้ก็เป็น BA5 นะครับ โอเค ก็เห็นว่าคนติดนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ เยอะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ในส่วนของคนเข้าโรงพยาบาลเนี่ย มีไม่ค่อยเยอะนะครับ แสดงว่าสายพันธุ์นี้ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ย เราเห็นภาพเนาะว่าคนฉีด 2 เข็มนะครับ 2 เข็มก็คือ 76% เข้าไปแล้วนะครับ booster dose นะครับ ตอนนี้จะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ก็เดี๋ยวก็คงมียิ่งระบาดแบบนี้นะครับ ก็น่าจะมีคน เข้ามาเรื่อยๆนะครับ <coughs> ทีนี้ ในแง่ของ ตัว performance นะถามว่าใครแรงสุดนะครับ ก็คือจะเป็นตัว BH นั่นเองนะครับ แล้วก็ ลองมาเป็น BDMS นะครับ BCH CHG นะครับ <coughs> ก็ยังวิ่งไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเทียบกับ performance ของเซตก็คือถือว่า 3-4 ตัวเนี่ยแรงกว่าเซตพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ถามว่าทำไม BH BDMS นะครับถึงแรงสุดนะครับ <coughs> คือเหตุผลหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาดูสัดส่วนครับอย่างของ BH เนี่ย <coughs> ลูกค้าที่เป็น International เขาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ BDMS ก็ เยอะพอสมควรในขณะที่ตัว BCH CHG เนี่ย ยังเน้นลูกค้านะแบบที่เป็น คนไทยนะครับ ลูกค้าที่เป็นคนไทยเยอะอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกประกันสังคมนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ถ้ามาดูตรงนี้นะครับ ตัวเลขของต่างชาตินะครับ พุ่งขึ้นมาแบบ เยอะนะครับ จากเดือนหนึ่งไม่ถึงแสนนะครับ อันนี้เปิดเมืองเสร็จมีระบาดนะมีระบาดก็ปิดต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วก็พอ โอไมครอนเริ่มซานะครับ ก็เปิดใหม่นะครับ รอบนี้ก็ 16 วันนะครับก็อาจจะมีซาซาไปบ้างเนาะนะครับ เรื่องของโควิด BDMS นะ ถ้าดูเขาประมาณการเห็นว่าก็ growth ขึ้นเรื่อยๆนะครับ BH ก็ หลังจากผ่านมรสุมที่แบบ ลูกค้าต่างชาติหายนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานมีข่าวว่าทางฝั่ง พม่านะพม่าบอกว่าจะ เนี่ยเราจะไม่ชำระหนี้ที่ ต่างประเทศแล้วนะครับ เพราะว่าเงินทุนสำรองเนี่ยหดหายไปเยอะนะครับ เขาก็ กลัวว่า ลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นอย่าง ลูกค้าพม่าเนี่ยนะครับ จะหายไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ลูกค้าต่างชาติเขาก็มี คือต้องเรียกว่า ไม่ได้จ่ายหนี้เดี๋ยวเขาบินมารักษา เพราะฉะนั้นเอาจริงๆก็คือ ไม่รู้จะกังวลอะไรนะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะฮะเราเห็น ประมาณกำไรของ BCH แล้วก็ CHG เนี่ยค่อนข้าง ต่ำลงนะเพราะว่าเอาจริงคือมันเลยจุดพีคไปแล้วนะจะเห็นว่า ไวรัสช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเราเห็นอัตราการที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า <coughs> BCH CHG เนี่ยก็จะมี รายได้ที่มันพีคจากส่วนนี้นะครับ น้อยลงไปเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็ พอคนเข้าลดลงนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ปีนี้นะครับกำไรก็อาจจะหายไป ครึ่งๆนะครับโอเค เพราะนั้นเราเลยเห็นกราฟของ BCH CHG นะครับ อาจจะไม่ค่อยวิ่งกันสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะโควิดมามันก็ มันไม่ได้วิ่งเป็นภูเขาเหมือนเดิมแล้วนะครับ หรือว่าตัว CHG นะครับ <coughs> มันก็ไม่ได้มาเป็นภูเขาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ยก็แนวโน้มขาลงด้วยนะครับ แต่ว่าที่ไปวิ่งอาจจะไปวิ่งพวกโรงพยาบาลเล็กๆนะครับ อย่างตัวนี้ <coughs> WPH นะครับ วิ่งมาแต่ตอนนี้ก็เริ่ม <coughs> ลงมาแล้วนะครับ นี่ นะครับ เริ่ม drop ลงมาแล้วนะครับ <coughs> RJH นี่ นะครับ ก็พุ่งๆอยู่แต่ก็เริ่มทำโดจิแล้วนะครับ โอเค เพราะนั้นแปลว่าจริงๆแล้ว คนที่แข็งแกร่งเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลรับลูกค้าต่างชาติซะมากกว่านะครับ โอเค <coughs> เพราะนั้นเลยเห็นตัวที่เขา ค่อนข้าง outperform เนี่ยนะครับจะเป็นตัว BDMS เพราะว่า หนึ่งเนี่ยจะไปรับลูกค้าของกลุ่มประกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าของกลุ่มที่เป็น ตัว <coughs> โควิดนะครับ ก็มีมารักษานิดหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้กำไรเนี่ยนะครับค่อนข้างกระโดดเข้าไปได้นะครับ <coughs> อันนี้เป็นผลประกอบการนะครับที่เขาแยกมาให้ของ ส่วนที่เป็นโควิดนะเนาะนะครับ ก็ยังพอมีเข้ามานะครับ ยังพอมีเข้ามา แต่ว่า <coughs> ช่วงหลังๆนะครับ ก็ ถ้าเห็น forecast ก็อาจจะเริ่มน้อยลงน้อยลงได้นะครับ เนี่ยดูอย่าง BCH นะแทบจะครึ่งๆเลยนะครับ เนี่ย 2006 โควิด 2004 นะครับ BDMS 2000 นะครับ BH 600 นะครับ CHG ก็ครึ่งๆเหมือนกัน คนที่ มีสัดส่วนของรายได้โควิดเยอะๆนะครับ หุ้นมันก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ดูที่เขาประมาณการนะครับ Q2 รู้สึกแต่ละเจ้าก็คือมองแบบไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้น คือใครจะเข้าอะไรก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ growth มันเริ่ม drop ลงไปแล้วนะครับ ประมาณนั้นฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ